ผม พูด ถึงประเด็น ของเมืองหาดใหญ่นะครับแล้วก็เล่าถึงประเด็น ของ เมืองภูเก็ตนะครับเป็นกรณีศึกษา ที่กลุ่มนักธุรกิจกลุ่มผู้ประกอบการจากภูเก็ตเนี่ยนะครับ ไม่หยุดนิ่งในปัจจุบันแม้ว่าภูเก็ตเนี่ยถือว่าติดลมไปแล้วนะครับวันนี้อย่างไรอย่างไรเนี่ย ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาภูเก็ต เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ สถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาภูเก็ตนะครับด้วยธรรมชาติ autopilot เลยนะครับมาแบบธรรมชาติเลย ขณะที่ หาดใหญ่เองเนี่ย นะครับสถานการณ์คลี่คลายขึ้นเนี่ย ก็ยังไม่มีทีท่าว่า นักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะเข้ามา เยอะเหมือนที่ผ่านมานะครับอาจจะด้วยหลายปัจจัย เมื่อวานเนี่ยผมเห็น นายก สมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาคนใหม่ ไป ทำงานอยู่ที่ภูเก็ตนะครับก็เลย โทรศัพท์ไปพูดคุยด้วยแล้วก็ชวนเข้ามาร่วม พูดคุยออกอากาศนะครับผ่าน รายการข่าวเช้าในวันนี้นะครับ นายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาคนใหม่เนี่ยนะครับเป็นเด็กหนุ่มนะครับที่ ผมเองก็เคยสัมภาษณ์ออกอากาศผ่านรายการข่าวเช้า มาแล้วเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับถึงเรื่องแนวคิด ในการทำงานเป็นใครมาจากไหน ก็มีแนวคิดดีนะครับแล้วก็ทำงานดีแล้วก็ก่อนหน้านี้ในช่วงโควิดเนี่ยก็ทำงานหนัก นะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชน มาเห็นภาพวันที่ได้เป็นตำแหน่งนายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาเนี่ย นะครับหลายคนก็ตั้งใจนะครับหลายคนก็คาดหวังว่าน่าจะเป็น เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ น่าจะ มีแนวทางในการทำงานที่จะมีส่วนในการนำพาเมืองได้บ้างนะครับแม้ว่าจะเป็นจุดเล็กๆนะครับเป็นตัวคนเดียวแต่ว่าแนวความคิดและแนวทางการทำงานเนี่ยน่าจะจุดประกายน่าจะนำพาเมืองได้บ้างท่ามกลางวิกฤตเมืองร้างในปัจจุบันเนี่ยนะครับดร.สิทธิพงศ์สิทธิพัฒน์ประภานะครับหรือดร.อ๋อง นายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาคนปัจจุบันนะครับ สวัสดีครับท่านนายกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่วิชาญสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ ไปภูเก็ตนะครับมีภารกิจอะไรไปทำอะไรไปในนามนายกสมาคมหาดใหญ่สงขลาหรือไม่หรือว่าไปดูอะไรอย่างไรเล่าให้ฟังหน่อยครับท่านนายกครับ
ครับผมคือภูเก็ตรอบนี้เนี่ยก็คือจะมาดูเรื่องของงานภูเก็ต Bike Week กันนะครับพี่วิชาญพอดีได้ พูดคุยกับคณะผู้จัดงานไว้ว่า ภูเก็ต Bike Week เนี่ยมีนักท่องเที่ยวของมาเลสิงคโปร์เนี่ยเดินทางเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับโดยใช้จังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นทางผ่าน นะครับก็เลยมาหารือพูดคุยกันว่า ในการจัดงานครั้งต่อไปเนี่ย ทางเราเองเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าภาพในการที่จะทำกิจกรรมต้อนรับ กลุ่ม biker ที่จะมาภูเก็ต Bike Week เนี่ยที่จังหวัดสงขลาก่อนเพื่อให้เป็นหนึ่ง station ในการแวะพักผ่อนใช้จ่ายเงินท่องเที่ยวนะครับ แล้วเหมือนเป็นการทำกิจกรรมต้อนรับเขาด้วยก่อนที่จะ ส่งต่อเข้ามาที่ภูเก็ต Bike Week ตรงนี้ครับพี่วิชาญ
ครับ ได้รับตำแหน่งใหม่ นายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลานะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็เห็นดร.อ๋องเห็นนายกคนใหม่เนี่ยนะครับก็ทำงาน ทุกเรื่องแล้วครับเดินหน้าในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยก็ทำงานมาตลอดเนี่ย ได้รับตำแหน่งนายกใหม่ อย่างไรนะครับคาดไม่ถึงด้วยนะครับพี่วิชาญเองก็คิดไม่ถึงว่า ท่านนายกของนายกคนใหม่จะได้รับตำแหน่งนี้นะครับไปมาอย่างไรจึงได้รับตำแหน่งนี้เมื่อได้รับตำแหน่งแล้วเนี่ยตั้งใจ จะทำงานอย่างไรครับ
ครับไอ้เรื่องรับตำแหน่งนี่ผมก็ ยังช่วงแรกๆก็ ตอนเพิ่งมีคนมาพูดคุยนะครับก็ยังมึนๆงงๆอยู่แต่ว่า เราก็ บอกว่าถ้าเกิดผมมีอะไรช่วยได้ผมก็ยินดีนะครับก็แล้วแต่ทางมติของสมาชิกที่จะโหวตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีมาทาบทามแล้วก็สมาชิกก็เสนอชื่อแล้วก็โหวตกันนะครับ ก็ที่มาที่ไปก็ประมาณนี้นะครับพี่วิชาญแต่ว่าโดยความตั้งใจแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมพูด กับสมาชิกในสมาคมเนี่ยก็คือ หนึ่งอะไรที่มัน เป็นผลประโยชน์ไม่ว่าจะงานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวของโรงแรมหรือว่างานที่ต้องดีลกับซัพพลายเออร์ข้างนอกเนี่ยมาให้กลุ่มโรงแรมเนี่ยผมจะเต็มที่นะครับทีนี้ในการดันเรื่องของท่องเที่ยวเนี่ย ผมก็เคยให้สัมภาษณ์ไปนะครับว่าผมจะ ทำงานเป็นทีมที่เราจะโคกับหลายๆสมาคมหรือหลายองค์กรหรือหลายชุมชนเนี่ยเพื่อที่จะมาขับเคลื่อนสงขลาเนี่ยไปทั้งจังหวัดนะครับโดยที่สมาคมโรงแรมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราไม่ได้เป็น เดินไปในของสมาคมของเราเดี่ยวๆนะครับก็จะโคกับ หลายๆที่นะครับอย่างที่ผ่านมาที่ตอนผมเพิ่งมารับตำแหน่งใหม่ๆก็มีการ โคกับมอ.นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีพูดคุยกับหลายๆสมาคมนะครับที่จะทำกิจกรรม ในการขับเคลื่อนจังหวัดสงขลาด้วยกันครับพี่วิชาญ
วิเคราะห์เมืองหาดใหญ่ให้ฟังหน่อยครับท่านนายกในฐานะที่เป็นเด็กหนุ่มนะครับเป็นคนรุ่นใหม่ ลองวิเคราะห์ สภาพวิกฤตของเมืองหาดใหญ่ในปัจจุบันหลายคนบอกว่าเมืองหาดใหญ่ร้างแล้ว เมืองหาดใหญ่บางคนบอกว่าเมืองหาดใหญ่ถึงกับตายแล้วด้วยนะครับท่านนายกในฐานะเด็กหนุ่มของจังหวัดสงขลานะครับเป็นกำลังใหม่ ที่จะมานำพา จังหวัดสงขลานำพาเมืองหาดใหญ่ด้วยเนี่ยวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยว่าปัญหาของมันเนี่ยมันมาจากสาเหตุอะไรจึงมาเจอกับจุดนี้แล้วทางออก ในสายตาของคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องแก้ปัญหากู้วิกฤตช่วยเมืองนี้เนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง ในมุมมองครับเชิญครับ
ผมมองสองประเด็นนะครับพี่วิชาญสองประเด็นข้อแรกก็คือ ในตัวเมืองเนี่ยราคาอสังหาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในมือเถ้าแก่เยอะนะครับเพราะงั้นคนที่จะกลับมาลงทุน จะมาลงทุนในเมืองหาดใหญ่เนี่ยต้องใช้เงินจำนวนมากนะครับเมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นๆทีนี้มันก็ทำให้การมาลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรใหม่ๆในเมืองหาดใหญ่เนี่ยมันก็มีน้อยนะครับจะเห็นว่าในหาดใหญ่เนี่ย ในเมืองเนี่ยค่อนข้างเงียบแต่ว่ารอบนอกเนี่ยค่อนข้างจะมีสีสันหน่อย นะครับอันเนี้ย โอกาสที่จะ มีธุรกิจใหม่มาลงทุนในเมืองเนี่ยมันเลยมีน้อยนะครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งให้ในตัวเมืองหาดใหญ่เงียบนะครับอันที่สองเองเนี่ยผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราขายหาดใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับเชิญคนนู้นคนนี้มาหาดใหญ่นะครับแต่จุดขายของหาดใหญ่เนี่ย มันที่เคยเป็นของอดีตเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับเรื่องของการ มาซื้อสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ผมมองว่า หาดใหญ่จะไปได้ต่อเนี่ยผมมองว่าต้องเอา15อำเภอเนี่ยมาช่วยมาขายดีกว่านะครับก็คือต้องขายเป็นภาพรวมของจังหวัดสงขลาเลยนะครับอย่างเช่นวันนี้ถ้าเราขายจะนะขายกระแสสินขายอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นรอบเมืองหาดใหญ่เนี่ยสุดท้ายเนี่ยเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาก็จะต้องมากินนอนอยู่ในหาดใหญ่ แล้วก็ออกไปเที่ยวรอบนอก แล้วก็กลับมากินนอนมาช้อปปิ้งในหาดใหญ่ นะครับอันนี้ภาพเบื้องต้นผมคิดว่าควรจะเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับพี่วิจารณ์
ครับ กระบวนการนะครับกระบวนการที่จะนำไปสู่การขายเมืองการขายทั้ง 16 อำเภอพ่วงกับหาดใหญ่เนี่ยนะครับรูปแบบกระบวนการทำงานนะครับ ท่านนายกมองว่าเราควรทำงานกันอย่างไรนะครับจังหวัดสงขลา ควรทำงานอย่างไร ผู้บริหารท้องถิ่นอบจ.นครหาดใหญ่เองควรทำงานอย่างไรภาครัฐที่เข้ามาหนุนควรทำงานอย่างไรครับ
ผมว่าปัญหาตอนนี้ก็คือเรื่องของเจ้าภาพหลักนะครับที่จะมาขับเคลื่อนเนี่ยเรายังขาดตรงนี้อยู่นะฮะคือถ้าเกิดสมมุติว่าเอกชนรวมตัวกันสิ่งที่ภาครัฐต้องทำต่อเนี่ยผมว่าภาครัฐเนี่ยอาจจะต้องเข้ามาสนับสนุนเอกชนนะครับในเรื่องของการขับเคลื่อนตรงนี้นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ในองค์กรเอกชนเนี่ย เราก็จะมีนัดกันคุยก็ยังหาเจ้าภาพไม่เจอนะครับว่าใครจะมาเป็นคนขับเคลื่อนตรงนี้นะครับเพราะงั้นในส่วนของสมาคมโรงแรมเองเนี่ยเราก็พยายามที่จะหาพันธมิตรแล้วจะลองเป็นโปรเจกต์ดูว่าตัวไหนเนี่ยมันจะขับเคลื่อนไปได้บ้างนะครับแล้วเอกชนเราทำได้ใน limit แค่ไหนอะไรที่ต้องขอความช่วยเหลือจากรัฐเข้ามาทำนะครับเรื่องของโรงแรมนี้เราจะเดี๋ยวจะลองจับดูนะครับกับหลายๆองค์กรที่นี้สิ่งที่อยากจะขอให้รัฐช่วยเนี่ยก็คือถ้าเราทำโครงการขึ้นมาเนี่ย ขอให้รัฐหรือท้องถิ่นเนี่ยช่วยสนับสนุนเราเพื่อกลับมาฟื้นเมืองตรงนี้นะครับ
ครับ ที่ทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยมาสักประมาณ3 ปีที่สงขลาเนี่ยเห็นชัดเลยว่าท่องเที่ยวชุมชนได้รับความสนใจจากคนในสงขลาเอง เป็นจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยพี่ไปจัดรายการวิทยุในกรุงเทพที่วิทยุจุฬาแล้วก็วิทยุ FM 90.5 ในกรุงเทพเนี่ยแล้วก็พานักท่องเที่ยวลงมาท่องเที่ยวชุมชนสงขลาพัทลุงแล้วก็ไปสตูลด้วยเนี่ยท่ามกลางโควิดที่ยังมีอยู่ก็ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากและทุกคนก็ลงมาเนี่ยก็ประทับใจแหล่งท่องเที่ยวทั้งในสงขลาเองแล้วก็
ครับ
ในพื้นที่รอบข้างไม่ว่าจะเป็นสตูลไม่ว่าจะเป็นพัทลุงเนี่ยนั่นหมายความว่าจุดที่ท่านนายกมองว่าต้องเชื่อมโยงกับ16อำเภอรวมไปถึงต้องเชื่อมโยงกับ จังหวัดข้างเคียงนะครับไปจนถึงตรังพัทลุงสตูลเนี่ยเป็นจุดที่มองถูกแล้วจากการที่พี่ได้ทดลองทำมาหลายรอบเนี่ยนะครับ เราจะทำอย่างไรให้เป็นรูปธรรมที่จะดึงนักท่องเที่ยวมาเราจะไป ก็เรียกว่าขาย ท่องเที่ยวสงขลาหาดใหญ่พ่วงกับท่องเที่ยวชุมชนในกรุงเทพหรือว่าขายทั่วไปทั่วประเทศเราทำการตลาดภายในประเทศก่อนที่จะไปทำการตลาดต่างประเทศเนี่ยซึ่งเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยน่าสนใจมากดร.อ๋องนะครับนายกสมาคมโรงแรมแล้วเครือข่ายโรงแรมเนี่ยนะครับก็มีอยู่ทั่วประเทศน่าจะทำเรื่องนี้เป็นรูปธรรมบ้างคิดว่าอย่างไรบ้างครับ
จริงๆเห็นด้วยกับพี่วิชาญนะครับจริงๆอย่างข้อมูลที่พี่วิชาญให้มาเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเลยนะครับที่พี่วิชาญทำเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ในคนรอบตัวผมนะครับที่อยู่นอกพื้นที่สงขลาเนี่ยในเรื่องของการรับรู้จังหวัดสงขลาเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามาเที่ยวหาดใหญ่หาดใหญ่หาดใหญ่นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีประสบการณ์กับการมาหาดใหญ่อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นในการมาหาดใหญ่ครั้งที่2 3 4เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะถามว่าไปเที่ยวที่ไหนต่อ นะครับแต่ว่าถ้าวันนี้เรานำเสนอเขาอย่างที่พี่วิชาญได้ดำเนินการไปแล้วครับ นี่วันนี้มาสงขลามาดูท่องเที่ยวเชิง ชุมชนมาดูท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท่องเที่ยวเชิง หลากหลายแล้วแต่รูทเส้นทางที่เราจะวางนะครับซึ่งผมมองว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นการเปิดเส้นทางใหม่ชวนให้เขาเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่สงขลาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยหาดใหญ่เนี่ยก็จะเป็นจุดที่เขาไปพักหรือว่าไปกินหรือไปซื้อของกลับไป นะครับซึ่งเนี่ยในเรื่องของปัญหาตรงเนี้ยผมคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรา โปรโมทเรื่องของหาดใหญ่เยอะเกินไป แต่หาดใหญ่เนี่ยมันเป็นที่ติดหูของคนทั้งประเทศอยู่แล้ว นะครับแต่มันติดหูในคำว่าหาดใหญ่แต่คำถามคือมาเที่ยวอะไรในหาดใหญ่ นะครับผมคิดว่าต้องเนี่ยเอา15อำเภอเอาท่องเที่ยวชุมชนเอา หลายๆอย่างมาขายต่อเพื่อที่จะสร้างเนี่ยมาหาดใหญ่แล้วไปเที่ยวที่นี่ที่นี่ที่นี่ก็คือเชื่อมรอบนอกกับหาดใหญ่เข้าด้วยกันนะครับพี่วิจารณ์
ครับอีกมุมหนึ่งดร.ครับเรื่องของการเขาเรียกว่าท่องเที่ยวเชิงประชุมสัมมนานะครับส่วนราชการต่างๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนอะไรต่างๆเนี่ยเราพูดถึงไมซิตี้นะครับแต่ไม่เคยจับต้องได้เราไม่เคยทำอะไรที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาเนี่ยแต่ถ้าหากว่าเราทำเรื่องของการประชุมเรื่องของการสัมมนามาจัดประชุมสัมมนาที่หาดใหญ่จัดประชุมสัมมนาที่ด่านนอกนะครับจัดแสดงสินค้าแล้วก็พ่วงกับท่องเที่ยวชุมชนไปทุกองค์กรทุกหน่วยงานที่ลงมาประชุมสัมมนาต้องมีเวลาสักหนึ่งวันที่จะไปท่องเที่ยวชุมชนของสงขลาด้วยมีโปรแกรม
ครับ
16 อำเภออาจจะแบ่งเป็น 4 มุมเมืองของสงขลาแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาเลยทำให้เป็นรูปธรรมขึ้นมาเลยเนี่ยผมว่ามันน่าจะเห็นภาพในเวลาอันรวดเร็วเนี่ยดร.มองเห็นอย่างไรบ้างแล้วมีแนวทางในการสานต่ออย่างไรได้บ้างครับ
ครับครับตรงนี้ก็เห็นด้วยกับพี่วิชาญนะครับจริงๆ MICE City เนี่ยจังหวัดสงขลาเราก็เป็น MICE City มาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็ ไอตัวของ MICE City เนี่ยก็มีทำกิจกรรมมาบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่รับรู้ของสาธารณะทั่วไปนะครับอย่างของประมาณเดือน7เดือน8นี่ก็จะมีพาต้านะครับที่จะมาจัดประชุมนะครับทั่วโลกเลยก็มาจัดประชุมที่ศูนย์ประชุมมอนะครับแล้วก็จะมีพาไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ในส่วนของจังหวัดสงขลาแต่สิ่งที่พี่วิชาญได้กล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยผมว่า เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวที่ดีนะครับได้ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะถ้ากระตุ้นอย่างรวดเร็วตัว MICE City นี่ช่วยได้เยอะเพราะเวลามาจัดประชุมนี่คนมาทีหนึ่งเยอะมากนะครับพี่วิชาญ คนมาทีหนึ่งเยอะมากแล้ว ตะเวนไปแต่ละที่นี่ เงินมันสะพัดแต่ละที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับไอโครงการนี้ก็เห็นด้วยครับเห็นด้วยซึ่งผมคิดว่าตรงนี้น่าจะมีการดำเนินการต่อนะครับในการเชื่อมกับ ชุมชนหรือสมาคมองค์กรต่างๆก็เป็นหนึ่งในแผนที่จะเดินต่อครับจริงๆ MICE City นี่เราก็
ครับผม
โคกันอยู่กับหน่วยงานที่ดูแลตรงนี้อยู่ครับ
ครับ อีกมุมหนึ่งเนี่ยวันนี้สงขลากำลังวันนี้มีการแข่งขันกีฬาเยอะเลยที่สงขลาเนี่ยมุมของการท่องเที่ยวเชิงกีฬาเมืองมุมของการเขาเรียกว่าแข่งขันกีฬา
ครับ
แล้วก็ไปท่องเที่ยวด้วยมุมของการเชื่อมโยงของกีฬาระหว่างประเทศมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียสามารถที่มาทำเรื่องกีฬาที่สงขลากันได้มุมนี้ก็น่าสนใจครับท่านนายกครับ
ครับครับจริงๆมุมนี้เนี่ยมันสร้างเศรษฐกิจได้เยอะนะครับพี่วิชันเวลานักกีฬามาเนี่ยเขาต้องมีทีมติดตามมาอีกนะครับมีซึ่ง อย่างฟุตบอลมานี่ก็ต้องมีผู้ช่วยมีโค้ชมีอะไรนะครับแล้วอีกอันหนึ่งผมคิดว่าที่เป็นตลาดน่าสนใจเหมือนกันถ้าพูดถึง3ประเทศนี้นะครับก็คือพวกจัด e-sport นะครับพี่วิชัน พวกนี้เวลาจัดทีหนึ่งเนี่ยมาหลายคนเลยนะฮะ มาเป็นทีมแล้วก็ค่าใช้จ่ายกำลังใช้จ่ายนี่ก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็เล็งๆไว้อยู่เหมือนกันครับพี่วิชาญนะ
ครับ ครับผมท่านนายกครับกลับมาจากภูเก็ตเนี่ยนะครับถ้ามีเวลา มานั่งคุยกันนะครับแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวพี่วิชาญจะให้ดูเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนที่ทำมาตลอด 3 ปีที่ผ่านมาแล้ว
อ๋อ ยินดี
ก็ยินดีที่จะยกจะมอบให้กับทางสมาคมโรงแรม ไปสานต่อเลยเรามีเครือข่ายอยู่ทั้ง16อำเภอเชื่อมโยงไปถึงสตูลไปจนถึงพัทลุงนะครับตอนนี้เนี่ยเชื่อมไปถึงสตูลไปถึงพัทลุงเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนได้ทันทีและที่สำคัญเนี่ยมีสื่อวิทยุจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีสื่อ FM 90.5 วิทยุเนชั่นอยู่ในกรุงเทพเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้เลยแล้วพี่วิชาญก็ยินดีที่จะ ก็เรียกว่าหนุนนายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลาด้วยยินดีที่จะช่วยด้วยนะครับน้องครับ
โอ้ ครับครับครับขอบคุณมากครับพี่วิชาญขอบคุณที่สนับสนุนนะครับแล้วก็ให้ความไว้วางใจนะครับ
ครับขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับท่านนายกครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับพี่วิชาญขอบคุณครับสวัสดีครับ